สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง สิบย่างก้าวคราชีวันพันลี้ไร้ต้านทาน สรรพสิ่งผันผ่านคงเหลือไว้ไร้ยศนาม นี่เป็นหนึ่งในบทกลอนของกวีชื่อดัง หลี่ไป ในบ้านเกิดที่โลกเดิมของต้วนหลิงเทียน หลี่ไปผู้นี้ไม่เพียงได้ชื่อว่าเทพกวียังเป็นมือกระบี่อันร้ายกาจผู้หนึ่งหนึ่งคนหนึ่งกระบี่ท่องเที่ยวเพ็ญจรทั่วใต้ล่าร่ำสุราเมาไม้ใต้แสงจันทิ้งบทกวีลือลั่นไว้ทั่วแดนดิน เรียกว่าหากมาปรับใช้ก็เข้ากับสถานการณ์ที่ต้วนหลิงเทียนช่วยหวงชีหลิงไม่น้อย ตอนนี้เพียงหนึ่งห้วงคิดต้วนหลิงเทียนก็สามารถเข่นฆ่าสังหารผู้คนได้ง่ายดาย สรรพสิ่งผันผ่านคงเหลือไว้ไร้ยศนามไม่เผยตัวไม่อวดอ้างเพียงจากไปอย่างเงียนงัน หลังออกจากช่องทางที่มีหวงชีหลิงอยู่แล้วต้วนหลิงเทียนก็วุบร่างเข้าไปยังอุโมงค์ช่องทางอื่นๆที่ยังไม่ได้เข้าไป หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีเผ่าปีศาจมนุษย์รวมถึงปีศาจเผ่าอื่นๆในละแวกใกล้เคียงเข้ามาชุดใหม่ ทำให้หลังต้วนหลิงเทียนกวาดล้างปีศาจครบทุกช่องทางแล้วก็เริ่มเข้าช่องทางอื่นๆซ้ำ แน่นอนว่าการกวาดล้างรอบที่สองก็ไม่ได้นานอะไรมากมาย พอเท่านี้ก่อนแล้วกัน หลังจากที่พรสวรรค์รากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนจากสีม่วงอ่อนกลายเป็นสีม่วงปกติเขาก็เลือกที่จะจากไป เพราะเขาเองก็รู้ดีถึงเรื่องหนึ่ง เหล่าปีศาจเผ่าปีศาจมนุษย์ที่เขาเพิ่งกวาดล้างไปมากมายสมควรเป็นอัจฉริยะจากขุมกำลังใหญ่โตของเผ่าปีศาจมนุษย์ที่มาผจญภัยแสวงโชค เพราะเขาได้กลืนกินพรสวรรค์รากวิญญาณสีน้ำเงินไปไม่น้อยกระทั่งบางคนยังเป็นสีครามและเหล่าผู้ที่ครอบครองรากุยาศีลยาสั้นศีลถึงสีครามได้สมควรเป็นชนชั้นอัจฉริยะของเผ่าปีศาจมนุษย์ หากเขายังรั้งอยู่ที่นี่นานเข้าเกรงว่าคิดจากไปก็คงไม่ได้ไป ถึงแม้ตอนนี้เขาจะมั่นใจว่าพลังฝีมือสมควรมีพอตัวแต่ก็ไม่ได้มั่นใจว่ามากพอจะรับมือการกลุ่มรุมของยอดฝีมือเผ่าปีศาจมนุษย์ทั้งหมดได้ ถึงตอนนี้เรื่องราวจะยังสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ต้วนหลิงเทียนรู้ดี ว่านี่เป็นความสงบก่อนพายุจะเข้า อีกไม่นานเหล่าต้นสังกัดทั้งขุมพลังทั้งหลายของเผ่าปีศาจคงรับทราบการตายของพวกมัน หืมไม่มีใครงั้นเหรอ เมื่อมาปรากฏตัวที่ป่าศิลาอีกครั้งต้วนหลิงเทียนที่หันรีหันขวางไปรอบๆก็ไม่พบว่าจะมีใครเพ่งเล็งมาที่เขาเลย ตอนแรกเขาคิดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังนายน้อยสวะทั้งสามที่เขาฆ่าไปสมควรได้รับทราบข่าวและเร่งรุดมาดักรอเขาที่นี่แล้วเสียอีกแต่ไม่คิดเลยว่าพอออกมาจะไม่พบใครที่ดักรอเขาอยู่เลย เรื่องนี้ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะโค้งคิ้วขึ้นด้วยสงสัย เขาลองคิดในมุมมองของพวกมันดูถ้าเขาเป็นผู้อาวุโสของวังเซียนสัญจรเขาต้องเร่งรุดมาที่นี่แน่นอน คงไม่ใช่ว่าหวงเหวินจิ้งสอดมือเข้ามาหรอกนะ ต้วนหลิงเทียนไม่ใช่คนโง่งมเรื่องนี้เขาย่อมเดาออกได้ง่ายดายและยิ่งเดาเท่าไหร่ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น จังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวพลางฉีกยิ้มเจือนๆเขายังคิดไปอยู่เลยว่าถ้าหากอาวุโสอะไรนั่นมาดักรอเขาอยู่ที่นี่จริง เขาจะได้ลองของเสียหน่อยด้วยตอนนี้เขาอยากรู้นักว่าพลังอำนาจของปฐมเวทกลืนกินเมื่อใช้ออกจนเต็มอานุภาพมันจะให้ผลลัพธ์เลิศล้ำเพียงใด อนิจจาไม่คิดเลยว่าจะถูกหวงเหวินจิ้งขัดคอไปเสียก่อน ช่างเถิดถึงตอนนี้ด้วยพลังที่ข้ามีจะไม่ได้กลัวอะไรพวกมัน แต่ความหวังดีนี้ของเจ้าข้ารับไว้ด้วยใจ ต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำเบาๆสิ่งที่เขาพูดนั้นแน่นอนว่าสำหรับหวงเหวินจิ้ง หืม ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนคล้ายสังเกตเห็นบางสิ่งจึงหันหน้าไปมองสุดขอบฟ้าทางทิศเหนือทันที ยังเป็นที่ตั้งของเมืองโม่เหรินเชิง ในที่สุดก็มีคนมา ขณะกล่าวพึมพำเบาๆอีกครั้งร่างต้วนหลิงเทียนก็วุบหายไปในอากาศ หลังจากที่ร่างต้วนหลิงเทียนวุบหายไปไม่นาน ซูมซูมซูม เสียงอากาศแตกระเบิดดังขึ้นไม่หยุดหย่อนปรากฏร่างกลุ่มคนมากมายพากันเหินมาจากทิศทางที่ตั้งเมืองเหรินโม่เชิงและเพียงพริบตาร่างทั้งหลายก็มาหยุดลงเหนือน่านฟ้าป่าศิลา คนเหล่านี้ที่ทยอยกันมาถึงแบ่งออกได้เป็นสอง กลุ่ม กลุ่มแรกนั้นนำมาโดยชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่บึกบึนด้านหลังมีไม่กี่คนที่ติดตามมาล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชายตัวใหญ่หนาบึกทั้งสิ้นแต่ละคนเรียกว่าแลดูเปี่ยมล้นไปด้วยพลังอันเข้มแข็งเหี้ยมหาญเพียงมองก็ให้ความรู้สึกกดดันขู่ขวัญประการหนึ่ง ชายหนุ่มที่นำมานั้นสวมใส่ด้วยชุดสีน้ำเงินแม้ชุดคลุมตัวนี้ปกติแล้วจะถือว่ามีขนาดใหญ่โตทว่าพอมาอยู่บนร่างชายหนุ่มผู้นำกลับแลดูกับติ้วพิกลเผยให้เห็นรอยมัดกล้ามเด่นชัด ตอนนี้ใบหน้าที่ดุดันให้ความแข็งแกร่งดั่งเหล็ก ช่างมืดมนปานจะคั้นได้เป็นน้ำหมึกนัก ส่วนอีกกลุ่มนั้นนำมาโดยชายชราที่มีรูปร่างผายผอมหนังติดกระดูก ด้านหลังมันมีชายวัยกลางคนสามคนชายหนุ่มและหญิงสาวอีกคนที่ประกบติดอยู่ด้านหลังชายชราร่างผอม ตอนนี้สีหน้าแต่ละคนกก็บิดเบี้ยวอัปลักษณ์เหลือจะกล่าว หากมองให้ดีจะพบว่า ลูกตาของชายชราร่างผอมที่ลอยนำหน้านั้นแทบจะพ่นไฟออกมาได้อยู่รอมร่อ คนสองกลุ่มลอยร่างเหนือป่าศิลาอย่างเงียบงันไม่มีใครพูดจาออกมาสักคำพานให้บรรยากาศตึงเครียดนัก หลังจากนิ่งเงียบอึมครึมอยู่ราวๆสิบลมหายใจสตรีงามที่ลอยอยู่ด้านหลังชายชราร่างผอมพลันมองไปยังกลุ่มชายร่างหนาสูงใหญ่ไม่นานก็สบตากับหนึ่งในนั้น ชายคนนี้นางรู้จักอีกฝ่ายดี เจียงเจิ้น เจ้ามาด้วยหรือ ด้วยเพราะบรรยากาศเหนือฟ้าช่างอึมครึมทั้งตึงเครียดสตรีงามจึงไม่กล้ากล่าวออกมาตรงๆเพียงอาศัยการส่งเสียงผ่านพลังไปทักชายร่างสูงใหญ่บึกบึนที่นางรู้จัก และชายร่างใหญ่บึกที่นางรู้จักอันเป็นหนึ่งในผู้ติดตามชายในชุดน้ำเงินผู้นำนี้ก็มีชื่อว่าเจียงเจิ้น วังวิญญาณอสุราของเจ้าใช่มาเพราะมีใครตายหรือไม่ และไม่รอคำทักกลับของชายร่างใหญ่สตรีงามก็กล่าวถามออกมาต่อทันที เพราะนางย่อมจดจำชายในชุดน้ำเงินร่างสูงใหญ่และดูร้ายกาจที่คล้ายหอคอยเหล็กได้ดีว่าอีกฝ่ายก็คือเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนชนชั้นสุดยอดฝีมือผู้เป็นรองก็แค่เจ้าวังวิญญาณอสุราหนึ่งในสามวังของเผ่าปีศาจมนุษย์ ชิงหยวนป้า อีกทั้งมันยังได้รับการยอมรับว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งใต้เซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนของเผ่าปีศาจมนุษย์อีกด้วย อืมมิผิด เจียงเจิ้นเองก็สนิทสนมกับสตรีงามที่ส่งเสียงกล่าวถามนางนี้ดีมันจึงเร่งส่งเสียงตอบคำกลับอย่างที่ไม่ต้องให้นางรอนาน ใต้เท้าชิงหยวนป้าถึงกับมาด้วยตัวเองเช่นนี้ที่แท้เป็นผู้ใดตกตายกันแน่ หลังได้รับคำยืนยันแล้วสตรีงามก็อดไม่ได้ที่จะลอบสูดลมหายใจเข้าเฮือกหนึ่งใจนางเต็มไปด้วยความอยากรู้ไม่น้อยอดเอ่ยถามออกไปไม่ได้ เป็นลูกชายคนเดียวของใต้เท้าหยวนป้า เจียงเจิ้นกล่าวตอบด้วยรอยฟิ่มเฟื่อนๆได้ยินคำตอบของอีกฝ่ายลูกตาของสตรีงามถึงกับหดเล็กลง ลูกชายคนเดียวของชิงหยวนป้าตกตาย นางย่อมรู้จักลูกชายของชิงหยวนป้าผู้ที่มีพลังฝีมือเป็นดันดับสองของวังวิญญาณอสุราดี ถึงแม้มันจะไม่ได้มีพลังฝึกปรือร้ายกาจที่สุดในบรรดารุ่นเยาว์ของวังวิญญาณอสุราหากแต่ศักยภาพพรสวรรค์ก็ไม่เลวยังได้รับการยอมรับจากเจ้าวังวิญญาณอสุราให้เป็นศิษย์ส่วนตัว แน่นอนว่าไฉนลูกชายคนเดียวของชิงหยวนป้าถึงถูกเจ้าวังรับเป็นศิษย์ส่วนตัวนั้นทั้งหมดก็เพราะเจ้าวังเห็นแก่หน้าชิงหยวนป้าทั้งสิ้น หากไม่ใช่มันมีบิดาอย่างชิงหยวนป้าแล้วเจ้าวังย่อมไม่คิดรับลูกชายคนเดียวของชิงหยวนป้าเป็นศิษย์ เรื่องราวนี้ไม่ใช่ความลับอะไรในเผ่าปีศาจมนุษย์ มิน่าแปลกใจเลยที่ไฉนเท้าชิงหวนย่าถึงขั้นละเลยไม่ทักรองเจ้าตำหนักกงซุนจนถึงตอนนี้ที่แท้เป็นลูกชายคนเดียวของใต้เท้าตกตาย สตรีงามลอบกล่าวในใจ เหลยลั่ว เจียงเจิ้นเหลือบมองไปยังร่างที่ลอยอยู่ด้านหน้าสตรีงามปราดหนึ่งและอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงกล่าวถามนางว่าตำหนักขจีรัฐของเจ้าคงไม่ใช่เกิดเรื่องขึ้นเหมือนกันหรอกนะ ฟังจากคำถามของเจียนเจิ้นที่มีต่อสตรีงามแล้วก็เผยให้รู้ว่าที่แท้นางเรียกว่าเหลยลั่ว นอกจากนั้นจากคำถามของเจียงเจิ้นก็ยังบอกได้อีกว่าต้นสังกัดของนางก็คือตำหนักขจีจรัส ตำหนักขจีรัฐนั้นเป็นหนึ่งในหก ตำหนักอันเป็นขุมพลังชั้นสูงของเผ่าปีศาจมนุษย์เช่นกัน ขุมพลังระดับสูงของเผ่าปีศาจมนุษย์ทั้งเก้าขุมที่แบ่งออกเป็นสามวังหกตำหนักนั้นได้แก่วังเซียนสัญจรวังวิญญาณอสุราวังอีคีสีชาติส่วนหกตำหนักนั้นก็คือขุมพลังอีกหกขุมของเผ่าปีศาจมนุษย์ซึ่งตำหนักขจีจรัสก็เป็นหนึ่งในนั้น อื้อ ได้ยินคำถามของเจียงเจิ้นเหลยลั่วก็พยักหน้ารับคำ เป็นผู้ใดถูกฆ่าตายหรือ สีหน้าของเจียนเจิ้นเปลี่ยนเป็นขรึมเคร่งทันทีที่เห็นเหลยลั่วพยักหน้า เป็นศิษย์ส่วนตัวของรองเจ้าตำหนักกงซุนรวมถึงศิษย์ส่วนตัวของอาวุโสอีกหลายท่านของตำหนักขจีรัฐที่มาด้วยนี่ล่ะ พวกที่ตกตายล้วนมายังมรดกสถานที่คาดว่าน่าจะเป็นของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์ทั้งสิ้น เหลยลั่วกล่าวต่อเสียงเครียดพวกเราเร่งรุดมาที่นี่ทันทีเมื่อพบว่าไข่มุกวิญญาณของพวกมันแตกลงในเวลาไล่เลี่ยกัน รองเจ้าตำหนักกงซุนที่เหลยลั่วกล่าวถึงก็คือชายชราร่างผอมที่นำหน้ากลุ่มของเหลยลั่ว ชายชราผู้นี้มีนามว่ากงซุนจินมันเป็นหนึ่งในสามรองเจ้าตำหนักขจิครัตด้วยความที่พลังฝีมือของมันกล้าแข็งที่สุด จึงได้รับการยอมรับว่าเป็นรองเจ้าตำหนักอันดับหนึ่งของตำหนักขจีจรัส เรียกว่าในตำหนักขจีจรัสนอกจากตัวเจ้าตำหนักแล้วมันคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อาจกล่าวได้ว่าผู้ที่นำคนของตำหนักขจีรัฐมาวันนี้และผู้ที่นำวังวิญญาณอสุราล้วนเป็นยอดฝีมืออันดับสองของแต่ละขุมพลังก็ว่าได้ ซูมซูมซูม ไม่นานนักสุดขอบฟ้าก็ปรากฏเสียงแหวกสายลมรุนแรงดังขึ้นดึงความสนใจของคนวังวิญญาณอสุราและตำหนักขจีรัฐไปทันที พร้อมๆกันกับที่เสียงระเบิดของอากาศดังขึ้นแต่ไกลก็ปรากฏร่างกลุ่มคนเหินมาจากทิศทางที่ตั้งเมืองเหรินโม่เชิงเช่นกัน คนกลุ่มนี้มาในชุดสีแดงเพลิงทั้งหมดทำให้ยามชุดเสื้อผ้าของพวกมันสะบัดบกตามแรงลมมองไกลๆช่างละไม้คล้ายเปลวเพลิงกำลังลุกโหมกระพือไม่น้อย พวกนี้น่าจะมาจากวังอัคคีสีชาติ ไม่นานเสียงสนทนาที่ส่งไปให้เจียงเจิ้นจากเหลยลั่วก็เฉลยความเป็นมาของพวกมัน วังอัคคีสีชาติก็เป็นหนึ่งในขุมพลังสามวังหกตำหนักของเผ่าปีศาจมนุษย์ วังอัคคีสีชาตินำมาโดยชายวัยกลางคนในชุดแดงเพลิง ชายวัยกลางคนในชุดแดงเพลิงคนนี้ก็มีรูปร่างสูงใหญ่เช่นกัน ถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่โตบึกบึนเท่าคนของวังวิญญาณอสุราแต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่น้อย และตอนนี้สีหน้าท่าทีของชายวัยกลางคนที่นำมาก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามพอมันได้เห็นว่ามีคนของวังวิญญาณอสุราและตำหนักขจีรัฐลอยร่างรออยู่ก่อนสีหน้ามันก็ผ่อนลงเล็กน้อยเป็นฝ่ายริเริ่มกล่าวคำทักผู้นำของทั้งสองกลุ่มออกมารองเจ้าวังชิงรองเจ้าตำหนักกงซุน รองเจ้าวังหวู่ เมื่อชายวัยกลางคนเป็นฝ่ายเอ่ยทักออกมาก่อนแบบนี้รองเจ้าวังวิญญาณอสุราชิงหยวนป้ากับรองเจ้าตำหนักขจิจรัสกงซุนจินก็ผ่อนสีหน้าตึงเครียดลงและหันไปทักทายอีกฝ่ายกลับทันที ชายวัยกลางคนที่นำกลุ่มคนวังอัคคีชาติมาคนนี้ก็คือหนึ่งในสี่รองเจ้าวังอัคคีสีชาติวูเทียนจิน พวกท่านทั้งสองสีหน้ามิค่อยสู้ดีเช่นนี้หรือมีคนใกล้ชิดตกตายที่นี่เช่นกัน หลังได้เห็นใบหน้าอัปลักษณ์ปั้นยากของชิงหยวนป้ากับกงซุนจินวูเทียนจินอดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมาอย่างไม่รู้ตัว แทบะจะทันทีที่เสียงของรองเจ้าวังอัคคีสีชาติวูเทียนจินดังจบคำไม่ว่าจะเป็นรองวังวิญญาณอสุราชิงหยวนป้าหรือรองเจ้าตำหนักขจีจรัสกงซุนจิน แววตาของพวกมันพลันทอประกายเรืองขึ้นมาวูบหนึ่ง รองเจ้าวังหวู่ ท่านกล่าวเช่นนี้หมายความว่าวังอัคคีสีชาติของท่านก็มีคนตายเช่นกันงั้นหรือ กงซุนจินถามออกเสียงเข้ม แม้ชิงหยวนป้าจะไม่พูดอะไรหากแต่สายตามันก็มองจ้องหวูเทียนจินเขม็งใบหน้าที่แน่วแน่ขรึมเข้มดั่งเหล็กเผยความสงสัยยากแลเห็นออก เห็นได้ชัดว่ามันเองก็อยากถามหวูเทียนจินเรื่องนี้ด้วย ใช่ ได้ยินคำถามของกงซุนจินหวูเทียนจินก็พยักหน้าตอบคำทันทีสองตายังทอประกายเย็นชาลูกบุตรธรรมของข้ารวมถึงศิษย์หลักของอาวุโสหลายคนในวังอัคคีสีชาติไข่มุกวิญญาณของพวกมันล้วนแตกลงในเวลาไล่เลี่ยกันและเท่าที่รู้พวกมันทั้งหมดสมควรมุ่งหน้ามาที่นี่ วูเทียนจินกล่าวไม่ทันจบคำดีสีหน้าชิงหยวนป้ากับกุงซุนจินก็ฉายชัดถึงความหม่นหมอง กงซุนจินกล่าวออกเสียงหนักต่อว่าศิษย์ส่วนตัวของข้าสองคน รวมถึงศิษย์ส่วนตัวของอาวุโสในตำหนักขจีจรัสหลายคนก็มาที่นี่เพราะมีสหายชักชวน สุดท้ายพวกมันก็ตกตายด้วยกันทั้งหมด ตอนนี้ดูเหมือนไม่ใช่แค่รุ่นเยาว์ของตำหนักขจีรัฐข้าจะประสบเหตุอยู่ผู้เดียวแล้ว ลูกชายของข้าก็ตายแล้วเช่นกัน เสียงของชิงหยวนป้าพลันดังขึ้นปิดท้ายพานให้บรรยากาศเริ่มอึมครึมลงอีกครั้ง สถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งไว้โดยผู้ที่คาดว่าน่าจะเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์ของพวกมนุษย์ ถึงแม้จะมีค่ายกลอันตรายไม่น้อย แต่ก็ไม่ควรเข่นฆ่าผู้คนได้มากมายขนาดนี้จะอย่างไรในบรรดาคนที่เข้ามาก็มีเซียนสวรรค์หกเปลี่ยนกระทั่งเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนก็ยังมี มองไปยังปากอุโมงค์ที่ตั้งอยู่ในป่าหินที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นทางเข้ามรดกสถานของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์วูเทียนจินอดกล่าวออกด้วยสีหน้าอัปลักษณ์ไม่ได้ ข้าได้ยินมาว่าในแดนเซียนของมนุษย์ ก็มีปรมาจารย์จารึกเซียนระดับบทสวรรค์อยู่แค่คนเดียวและด่านพลังฝึกปรือของมันก็แค่เซียนสวรรค์หกเปลี่ยนเท่านั้นไม่อาจทะลวงถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนได้ตามหลักเหตุผลแล้วค่ายกลที่มันเหลือทิ้งไว้สมควรไม่มีอันตรายมากนัก กงซุนจินกล่าวเสริม พวกมันย่อมได้ยินเรื่องราวของมรดกสถานแห่งนี้มาแล้วแต่พวกมันไม่ได้มาด้วยตัวเอง สาเหตุที่พวกมันไม่ได้มาด้วยตัวเองนั้น หนึ่งเลยเพราะพวกมันไม่คิดว่าปรมาจารย์จารึกเซียนผู้นี้จะเหลือศาสตราหมื่นอาคมเซียนหรือยอดศาสตราเซียนเล่มใดไว้อีก สองเป็นเพราะในขุมพลังของมันก็มีรุ่นเยาว์อัจฉริยะมากฝีมือไม่น้อยในสายตาของมันเท่านี้ก็มากพอจะจัดการกับมรดกสถานแห่งนี้แล้ว ประการที่สามล้วนเป็นเพราะพวกมันไม่คิดว่าจะมีอะไรที่นี่ที่เข้าตาพวกมัน เช่นนั้นแต่ละคนจึงไม่มีใครสนใจจะมา ซูมซูมซูม ไม่นานก็ได้ยินเสียงแหวกอากาศด้วยความเร็วสูงอีกครั้ง คนที่เหินนำมาคราวนี้เป็นเหล่าชายฉกรรจ์ไม่กี่คนแต่ละคนแลดูประหนึ่งหอคอยเหล็กก็ไม่ปานเรียกว่าประชันกับพวกชิงหยวนป้าที่มาก่อนได้เลย ใต้เท้าหยวนป้า ใต้เท้ารองเจ้าวัง ชายวัยกลางคนกลุ่มนี้เมื่อเหินมาถึงน่านฟ้าเหนือป่าศิลาแต่ละคนก็หยุดร่างป้องมือประสานคารวะทักทายชิงหยวนป้าด้วยความเคารพทันที พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ชิงหยวนป้ากล่าวถาม ชายฉกรรจ์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นชนชั้นอาวุโสของวังวิญญาณอสุราของมันทั้งสิ้น พอเห็นทุกคนชักสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีในใจของมันก็บังเกิดสังหรณ์อับมงคลขึ้นมาทันที ใต้เท้า ลูกชายของท่านเจ้าวังตายแล้ว ตอนที่ไข่มุกวิญญาณของนายน้อยตายนายน้อยสมควรอยู่ในมรดกสถานของปรมาจารย์จารึกระดับเซียน ชายวัยกลางคนหนึ่งในผู้มาใหม่พยายามระงับสติเร่งกล่าวรายงานชิงหยวนป้าเป็นคนแรก เรียนใต้เท้าลูกศิษย์ของข้าก็ตายแล้วเช่นกัน หลานชายของข้าก็ด้วย ชายวัยกลางคนแต่ละคนเร่งกล่าวตอบคำชิงหยวนป้าทีละคนคนใบหน้าของพวกมันล้วนบิดเบี้ยวอัปลักษณ์นัก ในขณะที่สีหน้าของชิงหยวนป้ามืดลงถึงขีดสุดหลังได้ยินคำของอาวุโสที่เพิ่งมาถึงไม่กี่คนนั้น ซูม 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 เสียงอากาศถูกแหวกฝ่าด้วยความเร็วสูงพลันดังขึ้นดึงดูดความสนใจของเหล่าผู้ที่ลอยร่างอยู่เหนือป่าหินไปทันที หลังจากนั้นเรื่องราวทำนองนี้ก็เกิดขึ้นไม่หยุดคนจากวังและตำหนักต่างๆพากันทยอยมาถึง และทันทีที่มาถึงผู้นำแต่ละกลุ่มก็กล่าวบอกให้ทุกคนได้รู้ ว่าคนของพวกมันไม่ว่าจะเป็นรุ่นเยาว์หรือผู้ติดตามนายน้อยทั้งหลายล้วนต้องสงสัยว่าตกตายในมรดกสถานของปรมาจารย์จารึกเซียนแห่งนี้ทั้งสิ้นทำให้พวกมันเร่งรุดมาตรวจสอบ ยังมีอีกหลายกลุ่มที่ทยอยกันมาถึง คนเหล่านี้แม้ไม่ได้เป็นคนของขุมพลังชั้นสูงของเผ่าปีศาจมนุษย์ แต่ก็เป็นขุมพลังของเผ่าปีศาจมนุษย์เช่นกันแค่มีระดับอ่อนด้วยลงมา ทำให้พวกมันไม่ได้เป็นที่รู้จักของสามวังหกตำหนักสักเท่าไหร่ ที่นี่เป็นมรดกสถานของปรมาจารึกเซียนระดับสวรรค์เหลือทิ้งไว้แน่หรือไฉนข้าถึงไม่รู้สึกเช่นนั้นเลยเล่ามรดกสถานกล่าวไปแล้วสมควรไม่มีอันตรายถึงขนาดนี้นี่นา สตรีงามนามเหลยลั่วคนของตำหนักคจิจรัสกล่าวพลางขมวดคิ้ว ข้าก็ไม่คิดว่าจะมีอันตรายได้ถึงขนาดนี้ หากที่นี่เป็นมรดกสถานของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์จริง เช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นมียอดฝีมือไล่เข็นฆ่าสังหารรุ่นเยาว์ของพวกเรา เจียงเจิ้นอาวุโสของวังวิญญาณอสุรากล่าวเสริม ทันใดนั้นปีศาจทุกตนก็เผยประกายเยียบเย็นออกมาทันที หากมียอดฝีมือเข็นฆ่าสังหารรุ่นเยาว์อัจฉริยะของพวกมันจริงๆขุมพลังของพวกมันจะตามล่าสุดฟ้าเขียวไม่ตายไม่เลิกรา หืมที่นี่มีคนของสองวังหกตำหนักครบแล้วแต่ไฉนไม่มีคนของวังเซียนสัญจรเลยเล่าหรือคนของพวกมันไม่มีใครตายเลย ไม่ทราบเป็นใครที่กล่าวพึมพำออกมาด้วยความสงสัย หากแต่วาจาประโยคนี้ก็ดึงสติทุกคนกลับมา ก่อนที่ต่างจะเริ่มมองสำรวจรอบๆทันที ใช่ ไฉนถึงไม่มีคนของวังเซียนสัญจรมาเลย ในบรรดาสามวังหกตำหนักล้วนมากันเกือบครบเว้นเสียก็แต่คนของวังเซียนสัญจรเท่านั้น และในขณะที่ทุกคนกำลังงุนงงสงสัยกับเรื่องนี้ วู ณ ปากทางเข้ามรดกสถานที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์พลันปรากฏร่างหนึ่งพุ่งเหินขึ้นฟ้ามา ทันใดนั้นทุกสายตาพลันหันไปจับจ้องผู้ที่เพิ่งออกมาทันที ที่เหินร่างขึ้นฟ้ามาเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ทันทีที่ชายหนุ่มผู้นี้เหินร่างขึ้นมาแล้วและเห็นว่ามีผู้คนมากมายลอยร่างกันแน่นขนาดแถมแต่ละคนยังมองจ้องมาที่มันเขม็งร่างมันถึงกับอดสะดุ้งไปไม่ได้ ยังไม่ได้ตกใจได้หรือ ผู้น้อยคารวะรองเจ้าวังชิงหวนยาป้านรองเจ้าวังวูเทียนจินรองเจ้าตำหนักขจีขรัดอาวุโสตำหนักและอื่นๆเรียกว่าแต่ละคนที่ลอยร่างเหนือฟ้ายามนี้มีอานุภาพขู่ขวัญมันแทบตายแล้ว สวรรค์ ตัวตนเหล่านี้ไฉนมากันพร้อมหน้าพร้อมตาได้ หวงชีหลิง มันคือหวงชีหลิงของวังเซียนสัญจร ไม่นานในบรรดากลุ่มคนที่ลอยร่างเหนือฟ้าก็มีผู้หนึ่งกล่าวออกเสียงดังด้วยจดจำ อัตลักษณ์ชายหนุ่มที่เพิ่งออกมาได้ หวงชีหลิงลูกชายของหนึ่งในรองเจ้าวังเซียนสัญจรอดีตอัจฉริยะของวังเซียนสัญจรที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกจนพลังฝึกปรือหยุดชะงักคนนั้นน่าเหรอ เป็นมัน ไม่ใช่พลังฝึกปรือของมันค้างเติ่งอยู่ที่เซียนสวรรค์สามเปลี่ยนหรือไรแล้วไฉนมันรอดออกมาได้ยังแลมิได้บาดเจ็บอะไรเท่าไหร่ด้วยซ้ำไม่นานก็เริ่มมีคนจดจำอัตลักษณ์ของชายหนุ่มได้เพิ่ม ชายหนุ่มที่เพิ่งออกมานี้ไม่ใช่ใครที่ไหนมันคือหวงชีหลิงแห่งวังเซียนสัญจรนั่นเอง ก่อนหน้านี้หลังได้รับการช่วยเหลือจากผู้ที่คาดว่าน่าจะเป็นต้วนหลิงเทียนแต่เมื่อพบว่าต้วนหลิงเทียนไม่เผยตัวอยู่นานมันก็เข้าใจได้ว่าต้วนหลิงเทียนไม่คิดปรากฏตัว เช่นนั้นหลังเก็บเกี่ยวสมบัติที่ต้วนหลิงเทียนเหลือไว้ให้แล้วมันก็เร่งรุดกลับออกมาโถงใหญ่ทันที และคราวนี้เพราะได้ต้วนหลิงเทียนช่วยเหลือเอาไว้ทำให้มันได้กำไรมากมายนัก ต่อมาหลังจากที่ลองเข้าช่องทางอื่นๆไปดูไม่กี่ช่องทางแต่ก็ไม่พบอะไรอีกเลย ทำให้มันตัดสินใจกลับออกมาทันที อย่างไรก็ตามมันไม่คิดเลยว่าหลังมันกลับออกมา จะเจอตัวตนระดับสูงมากมายรอคอยอยู่แบบนี้ เรียกว่าระดับสูงของสามวังหกตำหนักยกเว้นวังเซียนสัญจรของมันล้วนมากันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกทั้งแต่ละคนยังฐานะไม่ใช่ชั่วต่างเป็นชนชั้นรองผู้นำไม่ก็อาวุโสระดับสูงๆทั้งสิ้น นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ หวงชีหลิงรู้สึกสับสนไม่น้อย อย่างไรก็ตามหวงชีหลิงไม่อาจคิดคาดได้จริงๆว่าสาเหตุที่ระดับสูงของทั้งสองวังหกตำหนักมารวมตัวกันแบบนี้ล้วนเป็นเพราะต้วนหลิงเทียนที่มันเคยเข้าไปทำความรู้จัก อีกทั้งไม่ได้รู้เลยว่าทุกชีวิตที่เขาไปในมรดกสถานแห่งนี้นอกจากมันกับคนวังเซียนสัญจรแล้วทั้งหมดถูกฆ่าตายหมดไม่มีเหลือยังถูกปล้นพรสวรรค์รากวิญญาณไปไม่มีข้อยกเว้น เรียกว่าการลงมือครานี้ของต้วนหลิงเทียนไม่เพียงช่วยโฉมงามอันดับหนึ่งของเผ่าปีศาจมนุษย์อัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดารุ่นเยาว์ของวังเซียนสัญจรอย่างหวงเหวินจิ้งยกระดับรากวิญญาณให้กลายเป็นรากสีม่วงแล้ว เขายังยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณของตัวเองให้กลายเป็นรากวิญญาณสีม่วงปกติอีกด้วย ตอนนี้ขอเพียงกลืนกินพรสวรรค์รากวิญญาณอีกไม่มาก รากวิญญาณของข้าก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงเข้มเหมือนเคอเอ๋อแล้ว ในระหว่างเหินร่างย้อนกลับไปยังเมืองเหรินโม่เชิงต้วนหลิงเทียนที่นึกถึงระดับรากวิญญาณของตัวเองในตอนนี้อดไม่ได้ที่จะบังเกิดความคึกคักในใจอยู่บ้าง หลังผ่านไปสักพักพอสงบสติอารมณ์ลงได้บ้างแล้วต้วนหลิงเทียนก็ครุ่นคิดต่อไปว่าว่าแต่ไม่รู้พรสวรรค์รากวิญญาณสีม่วงเข้มจะใช่ขีดจำกัดของพรสวรรค์รากวิญญาณหรือยัง ถ้าไม่ใช่แล้วยังมีพรสวรรค์รากวิญญาณสีอื่นอีกหรือเปล่า คิดถึงจุดนี้ลมหายใจต้วนหลิงเทียนอดเปลี่ยนเป็นเร่งร้อนไม่ได้ เมื่อรากวิญญาณของเขากลายเป็นสีม่วงเข้มแม้เขาจะบ่มเพาะฝึกฝนในสภาพแวดล้อมของภูมิภาคเบื้องล่างดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าหากแต่ความเร็วในการบ่มเพาะของเขาก็จะทัดเทียมกับตอนที่เขามีเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติ เรียกว่าหากรากวิญญาณของเขายังพัฒนาไปเหนือกว่าสีม่วงเข้มได้เช่นนั้นความเร็วในการบ่มเพาะสมควรเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล ยังควรเหนือกว่าความเร็วในตอนที่เขาบ่มเพาะฝึกฝนในชั้นสี่เจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติตอนอยู่ภูมิภาคเบื้องบนด้วยซ้ำ พอคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา จะไม่ให้ต้วนหลิงเทียนไม่ตื่นเต้นได้อย่างไรไหว บางทีหลังกลับไปแล้วข้าต้องหาโอกาสลองดูสักหน่อย ต้วนหลิงเทียนเริ่มคิดหาวิธีตรวจสอบว่าระดับพรสวรรค์รากยังยกระดับเพิ่มไปได้อีกหรือไม่หลังจากมันกลายเป็นสีม่วงเข้ม